สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ กดติดตามนะครับผมช่อง YouTube นรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมวันนี้ก็มาชมสินค้านะครับผมจะมานำเสนอเป็น power นะครับผมเมกานะครับเมกาเทคอ่าเมกานะครับรุ่นเมกาเก้าศูนย์สองของของทาร์ปนะครับผมตัวนี้สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผมเดิมๆใช้งานปกตินะครับตัวนี้สเปคนะครับสเปคสิบสเปคได้สองโอห์มทุกรุ่นนะครับว่าจะเป็น สิบนิ้วสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมโหลดสองโอห์มได้ข้างละสี่สบายเลยนะครับอ่าสภาพสวยๆดูได้เลย สภาพเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยทำอะไรเลยนะครับเดิมๆใช้งานปกตินะครับราคาแท่น ขายแค่ราคาแท่นละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับราคาแท่นละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับหรือว่าจะรับแลกทีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับท่านไหนมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกทีเทิร์นกับผมได้อยู่จังหวัดปทุมธานีรับแลกทีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ฝากไว้นะครับเผื่อสินค้าโดนใจนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้อ่าหรือท่านไหนอยากแลกทีเทิร์นก็ เข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้หรือมาชมสินค้าอื่นๆก็มีให้เยอะแยะให้ลูกค้าได้ชมเยอะแยะก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับมาชมสินค้าก่อน ก็มาลองฟังเสียงดูนะครับว่าน้ำเสียงว่าจะเป็นยังไงบ้างก็คร่าวๆนะครับอ่า อ่าผ่านโดยตรงเลยนะครับไม่ได้ผ่านคอร์สผ่านอะไรนะครับโดยตรงมาเลยนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามสินค้านะครับ ฝากไว้นะครับเผื่อสินค้าที่ผมลงไป บางตัวอาจโดนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งก็ขอบคุณนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนผมเยอะแยะนะครับหลายคนที่ เห็นทางช่อง YouTube ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็มาอุดหนุนเยอะแยะก็ขอบคุณนะครับอ่าบางท่านก็ดูทางช่อง YouTube นรัญศักดิ์ทัชซาวด์ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับก็โทรเข้ามาถามไทยนะครับก็ขอ ขอบคุณนะครับก็มาลองฟังเสียงดูว่าน้ำเสียงเป็นยังไงนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอ่าลองฟังเสียงดูนะครับเบาๆนะครับ อันนี้ครับเร่งนะครับ ประมาณสองขีดนะครับผม แรงจริงๆนะครับสิบแปดข้างละสี่สบายเลย
ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิง อกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละบัง คนลวงคนหลอก จำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยั้ง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยัง ดีกว่ารกหน้า คนลวง แค้นใจจนมือไม้สั่น
อ่าก็ลองฟังเสียงดูนะครับ สนใจก็แวะมาชมได้นะครับ ราคาแค่ละราคาแท่นละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นท่านไหนอยากแลกตีเทิร์นมันจะเป็น power เก่าๆ รุ่นเก่าๆ หน้าทองนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวรุ่นเก่าๆ มาแลกตีเทิร์นกับผมได้ โทรเข้ามาสอบถามได้ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ก็ฝากทุกท่าน ไว้นะครับผมเพื่อ สินค้าโดนใจก็ฝากไว้นะครับ กดติดตามสินค้าไว้ก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมสินค้านะครับ สวัสดีครับ